สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วจ้าเด้อกับครัวยายณีเคหะจ้า วันนี้ขอเสนอเมนู ต้มขาหมูน้ำใสจ้าเนี่ยเครื่องเคียงก็มีนี่นะจ้า ข่าตะไคร้สมุนไพรจ้ะข่าตะไคร้ แล้วก็ ใบมะกรูดรากผักชีนี่จ้ะใบผักชีค่ะ แล้วก็ หอมแดงจ้าใส่เป็นหัวเลยจ้าหอมแดงจ้า พริกขี้หนูสวนตำบุบบุบ จ้า พริกขั่วสูตรยายนีนะจ๊ะเด้อสูตรยายนี นี่จะใส่พริกขั่วด้วยแล้วก็กระปุกน้ำปลาจะน้ำปลา ใส่รสดีด้วยจ้าต้มยำขาหมูน้ำใสใส่ยายชูรสนิดหน่อยนะคะผงนัวนิดหน่อย แล้วก็น้ำมะนาวน้ำมะนาวค่ะ เสร็จแล้วก็ หอมผักชีโรยหน้าจ้า แล้วก็ตบท้ายด้วยโรยหน้าด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะสรุปก็นี่ค่ะขาหมูลวกเสร็จแล้วก็มาล้างสักสองน้ำนะจ้าจะได้ไม่ต้องเหม็นคาวค่ะ สูตรเย็นนี้จ้าเอาเริ่มเลยนะคะน้ำเดือดแล้วจ้าน้ำเดือดแล้ว ก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะคะข่าตะไคร้ลงไปเลยเนี่ยจ้ะสูตรเย็นนี้สูตรบ้านๆจ้าแล้วก็หอมลงไปเลยจ้าหอมจ้ะ หอมไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็รากผักชีใบมะกรูดลงไปเลยค่ะต้มขาหมูน้ำใสว่าขาหมูเราลวกไว้แล้วจ้ะไม่นะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ ขาหมูลงไปเลยจ้า จะใส่ขาหมูลงไปเลยนะคะขาหมูเราต้ม ล้างน้ำเพราะว่าเดี๋ยวขาหมูมันจะมีกลิ่นจ้ะแล้วก็อุ้ย <laughs> นี่จ้ะ สูตรยี่นี่เด้อจ้ะเด้อสับสับแซ่บ ต้มยำขาหมูน้ำใสจ้ะวันนี้ขอเสนอเมนู บ้านๆ มนุษย์แม่บ้านทำกับข้าวทานเองนี่แหละจ้ะประมาณนี้นะจ๊ะเนี่ยจ้ะขาหมู น่าทานไหมคะเนี่ยค่ะเป็นชิ้นๆอย่างนี้จ้าเนี่ยจ้ะมีอะไรในตู้เย็นก็จับมาทำได้เลยนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ขาหมูเหลืออยู่ก็จับมาต้มขาหมูซะเลยขาหมูน้ำใสนะคะเนี่ยจ้ะ เสร็จแล้วก็ แล้วก็ ปรุงรสชาติเลยนะคะเพราะว่าขาหมูได้ตุ๋นไปจ้ะใส่น้ำปลาเพราะเราใส่เกลือไปแล้วนิดหน่อยตอนต้ม นี่จะน้ำปลาลงไป แล้วก็ใส่ รสดีลงไปนิดหน่อยเพิ่มความอร่อยจ้าแล้วก็ ชูรสลงไปเนี่ยจ้า เสร็จแล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่ตอนจบจ้ะเสร็จแล้วก็นี่จ้ะต้มยำขาหมูน้ำใส สูตรยายนี่จ้าเนี่ยจ้ะ น่าทานปะจ้าเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ นี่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 สวยงามสวยงามจ้ะ นี่ สมุนไพรค่ะสมุนไพรตอนนี้ต้องทานสมุนไพรเยอะๆจ้ะเนี่ยจ้ะหอมเป็นหัวหัวเลยจ้า เนี่ยจ้ะใครคิดอะไรไม่ออกก็เมนูนี้ได้จ้ะเด้อต้มยำขาหมูน้ำใสสูตรยายนีบ้านบ้านมนุษย์แม่บ้านทำกับข้าวทานเองขอปิดไว้สักประมาณ15 นาทีนะคะ อ้าวผ่านไป15 นาทีแล้วเด้อจ้าเด้อโอ้ยกำลังตุ๋นกำลังเดือดจ้าเดือดกำลังดีเลย นะจ้าเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวตักฟองออกหน่อยเด้อค่ะเด้อเนี่ยเด้อมาเด้อใครคิดยังว่าออกอะ ต้มยำขาหมูสูตรยายนีเคหะ เนี่ยจ้ายั่วๆอีกหนึ่งวันเด้อสวยงามสวยงามเนี่ยจ้ะ ใครคิดอย่างบอกเองง่ายๆจ้าต้มขาหมูเอาน้ำเกลือต้มเสร็จแล้วก็เอาล่างเอาเททิมแล้วก็ล้างน้ำออกสัก2-3 น้ำได้จ้ะ เพราะขาหมูจะไม่ต้องมีกลิ่นจ้าเนี่ยจ้ะ สวยงามป่ะจ้าเนี่ยจ้ะเดี๋ยวยั่วๆหนึ่งวันนะเมนูนี้ขอเสนอ ต้มยำขาหมูน้ำใสครัวยายนีสมุนไพรล้วนๆจ้ะ เนี่ยหอมเป็นหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีจ้า เนี่ยจ้ะเป็นไฟเดือดๆนะจ๊ะเสร็จแล้วกะ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยว แป๊บนึงจ้าขอชิมรสชาติน้ำซุปก่อนนะคะ ขอชิมรสชาติน้ำซุปก่อนเด้อเป็นยังไงน้ำซุปต้องให้ แซ่บนัว โอ้โห แซ่บอีหลีจ้ะเดี๋ยวจะเด้อตักพร้อมเสิร์ฟก่อนแกะก่อนเด้อ แซ่บแล้วแซ่บแล้วเดี๋ยวก็ปรุงข้างนอกด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาปรุงข้างนอกอีกทีนะจ้าเนี่ยจ้ะ ขอตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้าตุ๋น15 นาทีได้จ้าเด้อเนี่ยจ้ะไม่ต้องเปื่อยมากจ้าเพราะว่าขาหมูเราลวกแล้วเรานั่นแล้วก็ต้มนิดหน่อยอย่าเปื่อยเปื่อยมากมันจะไม่กรุบกรุบจ้ะ เนี่ยจ้ะ น่าทานปะจ้าเนี่ยจ้ะ เนี่ยขอเสนอเมนูหน่อยนะจ้ะเด้อเมนู ต้มยำขาหมูน้ำใสสมุนไพรเยอะๆหอมเป็นหัวหัวเลยจ้าเนี่ยจ้ะ หอมรากผักชีเนี่ยจ้ะ เป็นหัวหัวเลยจ้า แล้วก็ไปปรุงรสชาติข้างนอกด้วยจ้าเด้อรสชาติตามใจชอบจ้า ยั่วๆอีกหนึ่งวันนะจ้าเด้อใครคิดอะไรไม่ออกนี่แหละจ้ะครัวยายนีขอเสนอเมนูต้มยำขาหมูน้ำใสจ้า นี่แล้วจ้ะเด้อไผ่ยังบ่ออกอะ เติมเอารสชาติจ้ะนัวเปรี้ยวหวานมันเค็ม เติมข้างนอกเลยจ้ะ ใส่พริก มีพริกมีน้ำมะนาวมีหอมผักชีถ้าใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่ผักชีฝรั่งนะคะเพราะว่าครัวยายนีมีอะไรก็จับใส่ได้เลยจ้ามีครัวมีแค่ไหนก็จับใส่แค่นั้นจ้า เนี่ยจ้ะ ขอเสนอนะจ้าวันนี้จ้า ยั่วๆอีกหนึ่งวันครัวยายณีเคหะ นี่จ้ะ เมนูบ้านๆจ้ะ นะจ้าเนี่ยเสร็จแล้วจ้ะแล้วก็ ขอวางก่อนนะคะเนี่ยค่ะขอวางก่อนนะ เสร็จแล้วก็ ใส่พริกนะจ๊ะเอาพริกนี่โรยหน่อยจ้ะพริกขี้หนูโรยหน่อยนะคะ โรยหน่อยจ้าเนี่ยจ้ะ อันนี้เราไม่ได้โขกจ้ะอันนี้โขกไว้นานมันก็จะมีสีนั่นนิดหน่อย นี่จ้ะเติมลงไป เติมลงไปแล้วแต่คนชอบค่ะ ก็เสร็จแล้วก็น้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาว แค่ก่อน น้ำมะนาวประมาณ ถ้วยประมาณนี้ก็ประมาณ 2-3 ช้อนนะคะ3 ช้อนได้จ้ะ มันจะเปรี้ยวกลมกล่อมมากจ้ะ เสร็จแล้วก็ พริกนี่ค่ะอร่อยมากจะหอมต้มขาหมูใส่พริก นี่ใส่พริกขั่วจ้ะพริกขั่วเองนะคะ เนี่ยจ้าใส่พริกขั่วลงไปสูตรยายนีจ้าสูตรบ้านๆนะจ้าเด้อใครคิดอะไรไม่ออกก็นี่จ้าต้มยำขาหมูน้ำใสสูตรยายนีเคหะ เนี่ยจ้ะ เอ็ดกินเองจ้า แซ่บๆนะจ้าเด้อนี่ ผักชีจ้ะผักชีโรยหน้า ผักชีฝรั่งไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ผักชีนี่ก็ได้จ้าผักชีต้นหอม ต้นหอมโรยหน้า เป็นอันว่า นี่จ้ะ สวยงามไหมคะสวยงามไหมคะ นี่จ้ะ เป็นอันว่า เสร็จพิธีการในเมนูอาหารวันนี้ ขอเสนอครัวยายนีต้มยำขาหมูน้ำใสสูตรยายนีสูตรบ้านๆจ้ะใครคิดอะไรไม่ออกก็ขอเสนอเมนูนี้นะจ๊ะใครชอบเมนูนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายนีนะเด้อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปจ้าพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะคะเนี่ยค่ะ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆจ้าเนี่ยจ้ะสวัสดีค่ะ